แล้ววันนี้นะคะจะพาทุกคนมาที่ The Residence Mandarin Oriental Bangkok ค่ะ ที่นี่เป็น Residence ที่หรูหรามากๆเลยนะคะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและติดกับไอคอนสยามค่ะ จือได้มาทำโปรเจกต์ที่นี่นะคะ เป็น interior ประมาณ 5 ห้องค่ะ เห็นข้างนอกหรูหราขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจือจะพาทุกคนไปดูข้างในกันค่ะ ว่าจือเนรมิตห้องให้หรูหราขนาดไหน ตามไปดูเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 44 แล้วค่ะ เป็นชั้นที่สูงมากๆ แล้วก็วิวสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โถง foyer นะคะ ที่เราเนรมิตให้คุณทิมใหม่ทั้งหมดเลย คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นผนังสีขาวเฉยๆ ไม่มีประตูแบบนี้นะคะ แต่เราว่าตั้งใจให้ตรงนี้มันดูมี character เหมือนแบบ jungle นิดๆ เพราะว่าทาง owner ค่ะ เป็นคู่สามีภรรยาคนเยอรมันนะคะ เขาก็แบบชอบธรรมชาติแล้วก็ชอบเดินทางค่ะ ดังนั้นเขาก็อยากจะให้มันมีแบบ floral ดอกไม้หรือว่าแบบใบไม้เป็นป่าอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เพื่อนจะมาบ้านแล้วเขาอยากจะมี character ที่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าเวลาเขาออกลิฟต์หรือว่าหยุดลิฟต์ที่ชั้นไหนอ่ะเขาก็จะเห็น character ของบ้านนั้นๆ เราก็เลยสร้างแบบนี้ให้เขาค่ะ แต่ว่าความ jungle หรือว่าความเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยเราก็ยังเสริมความ luxury เข้าไปนะคะ ก็คือแบบเนี่ยซุ้มประตูปกติมันจะเป็นซุ้มธรรมดาใช่ไหม เราก็แบบใส่คิ้วบัวเข้าไปให้อลังการงานสร้างเป็น full height แบบ door ไปเลยค่ะ แล้วก็ตอนแรกอะค่ะ ประตูไม่ใช่เป็นแบบนี้ เราก็เปลี่ยนประตูให้เป็นประตูกระจกค่ะ เพื่อที่เวลาเพื่อนบ้านมาหาใช่ไหม ทาง owner มารับแขกก็จะได้มองหน้ากันเอา say hi อะไรแบบนี้จะได้รู้ว่าใครมาหา แล้วก็สามารถเปิดประตูให้ได้หรือเปล่าค่ะ ตัว wallpaper นะคะ อันนี้เขาก็สั่งผลิต made to measure เลยก็คือเขาจะ mapping ขนาดของตัว artwork อะค่ะ ให้เข้ากับตัว space เลย ดังนั้นเขาจะส่งให้เรา approve ก่อนปริ้นนะคะ ตอนนี้พอเอามาติดอะมันก็จะแบบพอดีมากๆเลย หมายความว่าตัวใบไม้อะค่ะ มันก็จะสูงแบบไม่ได้เหลือ space เกินไป แล้วก็เราสามารถกำหนดความสูงของต้นไม้ได้เลยอย่างเงี้ย เวลาเราเข้ามามันก็จะได้ดูเต็มๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของโครงการนะคะ ที่เราไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าเขาจะต้อง service ของเขาเนาะ หน้าลิฟต์เป็นสแตนเลสแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบประตู back of house นะคะ ที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบสีขาว เดี๋ยวจะเปิดภาพให้ดู แต่ว่าเราย้อมสีไม้นะคะ ให้เป็นสีดำเพื่อให้มันเข้ากับองค์รวมโดยทั้งหมด จริงๆนี้เป็นประตูที่ไปทิ้งขยะนะคะ ก็คือเป็นประตูที่แม่บ้านสามารถเดินเข้าเดินออกได้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเราตกแต่งข้างในเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่ทุกคนประตูแบบอลังการงานสร้างมากเลยนะ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสแกนนิ้วมือด้วยค่ะ ประตูตัวนี้พิเศษยังไง คือเราสั่งทำพิเศษค่ะ เป็น solid wood แล้วก็พ่นสีนะคะ คราวนี้เราก็มีแบบตัวมือจับที่เรากะว่าเวลาทุกคนจับเหมือนได้จับบ้านครั้งแรก ก็คือรู้สึกนุ่ม ตัวมือจับอันนี้ก็เป็นหนังนะคะ ฝรั่งอะเนาะ เราก็ไม่รู้เขาสูงเท่าไหร่ เราก็จะเอามือจับไว้ตรงไหน เราก็คือทำเป็นแท่งยาวๆไว้เลย ลูกบ้านหรือว่าเพื่อนบ้านจะมาหาเนี่ยเขาจับตรงไหนก็โดนหนังไปหมด อันนี้คือความตั้งใจเราค่ะ พอเข้ามานะคะ เราก็จะมีที่วางรองเท้าแอบซ่อนอยู่ในตู้นี้นะคะ อันนี้คือเราสั่งทำโดยเฉพาะเลย มันจะเป็น built-in ที่มันพอดีกับตัวโถงนี้เลยนะคะ ข้างบนจะเป็นหินอ่อน Black Forest นะคะ แล้วก็ทำเป็น book mat book mat ก็คือเป็นหินที่สลับเดียวกันเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาวางแผ่นตรงข้ามกันแล้วลายมันก็จะเหมือนสะท้อนกันแบบนี้นะคะ หน้าบานเนี่ยเราทำเป็นกระจกลอน เพราะเราตั้งใจที่จะไม่ให้คนเห็นว่าตัวข้างในอ่ะจริงๆเป็นที่เก็บรองเท้าค่ะ ดังนั้นเวลาคนเดินเข้ามาก็นึกว่าเป็นคอนโซลสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วห้องนี้ทุกคนเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วเป็นห้อง main ไฟ แล้วก็ห้องเก็บของ แต่จือเนรมิตทุกผนังออกให้หมดนะคะ แล้วก็กลายเป็นห้องทำงานที่สามารถชมวิวที่มันสูงแล้วก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาณตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จือ concern มากๆแบบว่าเรามีหน้าต่างที่สวยขนาดนี้ แต่ทำไมเราต้องปิดกลายเป็นห้องเก็บของนะคะ อันนี้ก็เลยโพสให้ลูกค้าแบบทุบผนังออก แล้วก็ย้าย main ไฟเข้าไปอยู่ใน corridor นะคะ อันนี้ก็งานใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าลูกค้ายอมแล้วก็เห็นเป็นใจด้วยกัน ห้องนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเดินเข้ามาแล้วมันไม่อุดอู้เนาะ แล้วก็มี partition แบบเป็นกระจกนิดนึง เพื่อที่จะให้เห็นแบบมันกำลังกั้น space อยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นผนังทึบอะไรนะคะ อันนี้มันก็จะดูโปร่งมากขึ้นนะคะ อยากจะบอกว่าหินที่จะใช้เยอะที่สุดในโปรเจกต์นี้ก็คือ Black Forest ค่ะ คือ character ของคุณทีมเจ้าของโปรเจกต์เนี้ยก็จะเป็นคนทะมัดทะแมงนะคะ เขาเป็น developer นักอสังหาที่เยอรมันเนาะ ดังนั้นเขาก็มีความดูหนักแน่น แล้วก็มีความละเอียดในการทำงานนะคะจือก็เลยเลือก character ของหินให้เข้ากับตัวตนเขาค่ะ ตอนแรกอะ reference ที่คุณทิมอะส่งให้มาจะเป็นสีโทนอ่อน แล้วก็เป็นแบบสีเขียวเล็กๆ ซึ่งเราแบบมองหน้าคุณทิมแน่ใจหรอว่าคุณจะเอาสีนี้ เราก็เลยทำอีก option หนึ่งก็เป็น option นี้ค่ะ เป็นสีเทาดำประมาณนี้ค่ะ แบบตัดกัน ดังนั้นเขาจะดู look แบบเท่ๆทะมัดทะแมง แล้วก็ดูสุขุมเนาะ แล้วแกแบบชอบมาก แล้วจือก็ดีใจมากที่จือโพสแบบสีเข้มเข้าไปค่ะ อันนี้ก็เข้าถึงโซน corridor แล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือเป็นห้องเปล่าๆไม่มีอะไรเลย แต่จะบอกว่าจริงๆ เราซ่อนทุกอย่างไว้นะคะ อันนี้มันดูโปร่งเนาะ แล้วเราก็จะมีซุ้มที่เราทำแบบหินอ่อน เป็นหินอ่อน detail ซ้อนกันเป็น layer แบบนี้นะคะ ซึ่งการทำหินอ่อนแบบนี้มันทำยากมาก เพราะว่าปกติหินอ่อนอะมักจะดัดโค้งไม่ได้ค่ะ เขาก็เลยต้องทำหินให้มันเป็นท่อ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 น ถ้าคนไม่ได้สังเกตนะ ก็จะอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าสังเกตจริงๆอะมันจะมีความแบบมีท่อน เรียงกันไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้ดีไซน์ที่เราตั้งใจก็คือเป็นตัว arch หินอ่อนนั่นเองค่ะ ที่จือบอกว่า main ไฟถูกย้ายมาตรง corridor ค่ะ ก็คือตรงนี้เลยก็คือเราทำตู้ซ่อนไว้นะคะ ก็คือความรกทุกอย่างก็คืออยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะทำเป็นตู้แบบกดกระเด้งนะคะ ก็ไม่มีมือจับคนก็จะได้แบบไม่รู้ค่ะ มาทางขวาเนี่ยเราก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำอ่ะเราทำเสริมเข้าไปที่โครงการให้มาค่ะ ก็คือทำตัวประตูใหม่นะคะ ประตูของทุกๆห้องเนี่ยเราทำใหม่หมดเลย ก็คือเราทำเป็นแบบ solid wood นะคะ มือจับเป็นหนังคอนเซปต์เดียวกันกับข้างหน้า ดังนั้นทุกอย่างจะอยากจะให้มัน synchronize กันนะคะ เป็น typical detail เนาะ ดังนั้นในทุกๆ จุดที่แบบกำลังจะเดินเข้าไปอีกห้องใดห้องหนึ่งก็จะมีมือจับแบบนี้นะคะ โอเค ในห้องน้ำอะค่ะ จะไปเจอ material หนึ่งมาแบบมันน่าสนใจมากๆเลย อ่ะเชิญค่ะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ เวลาเราเดินเข้ามาน้องก็จะเปิดอ้าแบบว่าต้อนรับเรานะคะ อันนี้จริงๆ คือตัวโครงการให้มาอยู่แล้วนะคะ ก็คือตัว sink ตัวอะไรเนี่ย แต่สิ่งที่เราตกแต่งเข้าไปก็คือผนังด้านบนนะคะ มันเป็นผนังสีขาว เราก็เลยคิดว่ามันไม่เข้า ก็เลยขออนุญาตคุณทีมเติม wallpaper ที่มี character เข้าไปนะคะ ตัว wallpaper เนี่ยคือการเอาหนังสือพิมพ์มาซอยย่อยให้มันเป็น wallpaper แล้วมาถักเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ ต่อตารางเมตรแบบแพงมาก แต่ลูกค้าก็สู้แบบสวยมากสุดท้ายแล้วนะคะ มัน match กับ sink มากๆ อยู่ดีๆ ที่เราตั้งใจไว้เป็น Black Forest มันก็อยู่ตรง sink ด้วยค่ะคุณก็เลยแบบโอ๊ยทุกอย่างแบบเข้ากันไปหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อถึงโซนที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ค่ะ เวลาคนเดินเข้ามาก็จะรู้สึกว้าว ว้าวยังไงคะคุณ เดี๋ยว pan กล้องให้ดูค่ะ จริงๆ แล้วตรงเนี้ยมันเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งซึ่งจะทุบทั้งห้องเลยค่ะ ทุบทั้งห้องน้ำทุบทั้งผนัง ทุบทั้งหมดเพื่อให้ได้ space แบบ formal living เข้าไปนะคะเราก็จะได้ space เพิ่มขึ้น จริงๆ แล้ว owner อยู่กันแค่ 2 คน ที่นี่มี 3 bedroom ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีห้องนอนเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็เลยเสนอให้ลูกค้าทุบห้องหนึ่งเพื่อที่จะขยายโซน living ให้มันใหญ่ขึ้นค่ะ ซึ่งจะอยากจะมายืนให้ดูว่า space มันใหญ่มากคุณ อันนี้คือไม่รู้สึกเลยว่าอยู่ในคอนโดอ่ะ เพราะว่ามันยิ่งใหญ่ไพศาลจริงๆ ปกติในคอนโดอ่ะโซฟากับทีวีมันจะใกล้กันมากค่ะคุณ แต่นี่คือเรามี space แบบเล่นโยคะได้เลย <laughs> คือแบบ space มันใหญ่มากๆนะคะ แล้วดีใจมากที่สร้าง space นี้ขึ้นมานะคะ อันนี้เราวางโซฟายาว2เมตร86เซนนะคะ สามารถนั่งได้มากกว่า 3 คนคือเลือกโซฟานี้ก็เพราะว่าทาง owner ค่ะ request มาว่าเขาชอบแย่งที่จะ นั่งตรงโซฟาตัว L โซฟาตัว L เนี่ยมันจะสามารถนั่งแล้วยืดขาได้ใช่ไหมคะ คุณภรรยาเขานะคะ ก็ครองที่ที่สามารถยืดขาได้ คุณทิมก็เลยไม่มีที่ที่สามารถยืดขาได้ เราก็เลยต้องเพิ่ม ottoman ตัวนี้นะคะ ซึ่ง ottoman ตัวนี้สามารถเคลื่อนย้ายเข้าไปไหนได้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณทิมอยากจะยืดขาตัวก้อนนี้สามารถมาวางตรงนี้เพื่อที่จะยืดขาได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Coffee Table นะคะจาก Olivia Living เนาะ แล้วก็ Armchair ตัวนี้จาก Steven Co ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ความตั้งใจก็คือแบบอยากจะให้ทาง owner สามารถนั่งแล้วก็หันไปชมวิวได้ด้วย หรือสมมติว่าถ้าแขกมาบ้านนะคะ ก็สามารถนั่งคุยกันนั่งอะไรกันได้นะคะ ในส่วนที่เราเนรมิตให้คุณทิมตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนของ TV Wall ที่เราสร้างแบบอลังการมากๆ ก็คือปกติอะเราจะมีคิ้วและบัวเป็น poly แต่นี่เราใช้หินอ่อนมาทำเป็นคิ้วบัวค่ะ นี่คือความละเมียดละไมแล้วเราคิด detail ขึ้นมาใหม่ แล้วสิ่งที่ลูกค้าแบบชอบมากๆเลยก็คือหน้าบานที่เราทำเป็นหนังค่ะ สีนี้สี Sweet Grey นะคะ ก็เป็นสีเทาแล้วก็เป็นหนังจริงนะคะ ทุก detail ของส่วนต่างๆ ที่เราสามารถหยอด Marble ของ Black Forest ได้เราก็จะใส่นะคะ อันนี้มันดูภูมิฐานมากๆเลยนะคุณ ปกติอะคอนโซลหน้าทีวีเราอะจะแบบสั้นๆ 30-40 เซนเนาะ อันนี้เราทำกว้างถึง 60 เซนค่ะคุณ เวลามายืนอะมันดูแทบจะเป็นโต๊ะโต๊ะหนึ่งได้เลยอะคือมันดูหนักแน่นและแข็งแกร่งมากๆนะคะ แต่ความที่มันหนาและมันดูแข็งแรงได้ขนาดนี้ เพราะจริงๆ เรามีเสริมข้างล่างค่ะคุณ เรามีขาข้างล่างที่มันเป็นตัวสแตนเลสแล้วก็เราดีไซน์ให้มันรับน้ำหนักได้นะคะ ดังนั้นมันสามารถดูเหมือนลอย แต่จริงๆ มันไม่ได้ลอยค่ะ มันมีขาอยู่ เดี๋ยวเราไปต่อกับโซนถัดไปค่ะ ก็คือโซนของ Dining นั่นเอง โซนของ Dining อันเนี้ยมันอลังการและหรูหรามาก เป็นโซนที่ทุกคนแบบว้าวสุดๆ เพราะเราตั้งใจสร้าง element ที่ทุกคนตะลึงอะเนาะ ก็คือเราเอาใบไม้ประมาณ 200 ใบค่ะ โปรยลงมาเป็น shape แบบนี้ ซึ่งเราก็คิดกันเองนะคะ แล้วก็มีการเสริมไฟให้ตัว mobile เนี่ยค่ะ มันมีแสงที่เข้าไปสะท้อนระยิบระยับนะคะ ปกติเวลาเราเล่น mobile แบบนี้เราก็จะยิงแสงมาจากข้างๆ ใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้จะไม่ค่ะ จะให้ตัว element ไฟอยู่ตรงกลางเลย ดังนั้นใบไม้ทุกใบมันก็เลยดู floating ดูลอย แล้วก็ดูเด่นขึ้นมาเลยค่ะ แล้วฝ้าค่ะ ปกติฝ้ามันจะเป็นแบบสีขาวเป็นฝ้าฉาบเรียบ เรารู้สึกว่ามันไม่ luxu พอ เราก็เลยทำฝ้าให้มันเป็นกระจกค่ะ แล้วก็ซ่อน layer เข้าไปนะคะแปลว่าตอนนี้เรายังมีฟังก์ชันก็คือเรามีไฟ เรามีแอร์ครบ และเราติดฝ้าให้มันดูลึกลับ แล้วก็กระจกมันสะท้อนทำให้ดูฝ้าสูงขึ้นด้วยนะคะ อันนี้มันก็จะทำให้ทั้ง space มันดู synchronize กันเนาะ พอจือไม่ได้ทำให้ห้องมันเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันดูถูกเชื่อมโยงกัน space มันก็เลยดูกว้างค่ะ แล้วมาต่อเรื่อง top ค่ะ ก็ยังไม่เว้นและไม่ไปไหนไกล ค่ะ ก็คือ Black Forest อีกเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่ challenge มาก ๆ เลยก็คือขนาดของโต๊ะตัวเนี้ยที่สามารถนั่งได้ 10 คนนะคะ มันใหญ่มากก็คือ 3 เมตร เพราะ 3 เมตรเนี่ยมันเข้าลิฟต์ไม่ได้ค่ะคุณ แล้วเราอะอยู่ชั้น 44 แปลว่าคนอะจะต้องยกหินขึ้นมาชั้น 44 มันมีโอกาส crack ได้แบบ 100%เราก็เลยต้องขออนุญาตทาง owner นะคะ แบ่งครึ่งแล้วก็จัดนำส่งตัว top หินขึ้นมาจัดประกอบด้านบนนะคะ จริงๆ ถ้าเราไม่บอกก็ไม่รู้นะว่ามีรอยต่ออยู่ เพราะว่าลายหินนะมันต่อเนื่องกันอยู่นะคะ แต่นี้แค่จะบอกเทคนิคค่ะว่าจริงๆ ก่อนที่เราจะนำของขึ้น หรือว่ามาส่งเราอาจจะต้องเช็คขนาดลิฟต์ของโครงการด้วยนะคะ ว่าสามารถเอาขึ้นมาได้หรือเปล่านะคะอันนี้เป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆนะคะสำหรับการออกแบบคอนโดสูงค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปต่อนะคะ คือโซนของโซน breakfast ค่ะ ซึ่งเป็นโซนที่ทางคุณผู้หญิงนะคะ ชมมากๆเลยเขาบอกว่าเขานั่งตรงนี้บ่อยมากๆ ซึ่งจริงๆ โซนนี้เราตั้งใจจะให้เป็นโซนแบบ high tea นะคะ สามารถมองวิวแบบแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ดื่มชาไปด้วยตอนบ่ายตอนเช้า สามารถพาเพื่อนสาวมาคุยเมาส์มอย หรือว่านั่งคุยกันตอนกลางคืนจิบไวน์อะไรได้ โซนนี้เป็นโซนที่แบบสบายมากๆ เพราะว่าเราไม่ได้จัดแน่นหรือจัดเฟอร์นิเจอร์เต็มนะคะ ยังมีโซนให้เดิน flow รอบเฟอร์นิเจอร์เซตนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์ที่มันมี texture แบบลายขรุขระนิดนึง เราก็เอามาตัดกับงานบัวต่างๆนะคะ ดูสิเราใส่งานบัวใส่งานสแตนเลสเข้าไป ถ้าทุกคนเห็นเนาะเราก็พยายามจะ matching ตัวสแตนเลสให้เป็นสีเดียวกันนะคะ กับโซนถัดไปค่ะ ก็คือโซนของครัว ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นครัวของโครงการนะคะ เป็นครัวหลักล้านนะคุณเราไม่อยากจะแบบแตะอะไรเลยเป็นของ Gaggenau เนาะคือจริง ๆ แล้วอะตอนที่ก่อสร้างอะค่ะ เราขออนุญาตเขายกครัวออกทั้งหมด เพราะเราไม่สามารถรับผิดชอบได้ ถ้าสมมติว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเราไปชนอะไรนะคะ เราก็เลยขอให้เขายกออกและกลับมาใส่ให้ที่เดิมตอนที่เราเสร็จนะคะ อันนี้เป็นครัวที่สวยมากๆเลยค่ะ สิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับโซนครัวนะคะ ก็คือตัว bar stool ตรงนี้อาจจะเป็นนั่งชิลดื่มไวน์กันตอนกลางคืน หรือว่ากิน breakfast กันตอนเช้าก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้จือก็จัดมาให้4ที่เนาะก็นั่งได้แบบเต็ม max เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปของคุณออยนะคะ อยากจะให้ไปดูตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนั้นนะคุณออยได้พูดไว้นะคะ ว่าเราเลือก element ต่างๆ ได้สวยมาก แม้กระทั่ง สวิตช์ไฟค่ะคุณสวยยันสวิตช์ไฟนี่คือคำจากคุณออยเลยนะคะ เราก็ไม่คิดนะคะว่าคนจะสังเกตว่าเราตั้งใจเลือกทุกๆอย่างที่ใส่เข้ามาใน interior อันนี้เป็นของ Art DNA นะคะจะอยากจะเนรมิต lighting อะค่ะ ให้มันสามารถปรับ mood and tone ในแต่ละเวลาได้นะคะ ก็เลยอยากจะให้เป็นงาน dim ทั้งหมด เราสามารถ สามารถเพิ่มแสงเบาแสงได้แบบนี้นะคะ ของ RDNA อ่ะปกติมันจะเป็นตัว dim เล็กๆ ใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็น dim ขนาดใหญ่ คือมือจับได้ง่ายอ่ะพอดีมือนะคะ หมุนได้อะไรได้ง่ายนะคะ แล้วก็เขาจะมีแบบ pattern มาให้เลย สมมุติเราวางไว้ประมาณ5 circuit เนาะเขาก็จะมีมาให้ 5 ปุ่มเลยแบบนี้นะคะ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะไม่รู้นะคะว่าอันไหนเป็น circuit ไหน เจ้าบ้านอาจจะต้องมานั่งจำนะคะว่าแบบ dim แรกคือตรงไหน dim ที่ 2 คือตรงไหนนะคะ Lighting นะคะก็เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เลยค่ะของงาน Interior เนาะซึ่งจือจะออกแบบให้ใหม่ทั้งหมด แล้วก็ขออนุญาต owner ที่จะไม่ใช้ของโครงการเลย เพราะตัวโครงการเองเขาจะให้ไฟที่เป็นของ Architect มา ซึ่งเขาอาจจะไม่รู้ว่าฟังก์ชันหรือว่าการใช้งานของบ้านหลังนี้คืออะไร อย่างเช่นโต๊ะจะวางที่ไหนโซฟาจะวางที่ไหน ดังนั้นเขาไม่รู้เลยว่าตำแหน่งไฟควรจะวางไหนค่ะ ดังนั้นเราก็จะรื้อใหม่หมดและวางไฟใหม่ทั้งหมดค่ะ แล้วเราเข้ามาโซนสุดท้ายของโปรเจกต์นี้กันนะคะ ก็คือโซนของ Master Bedroom ค่ะ ข้างต้นนะคะที่จือบอกไว้ว่าคอนเซปต์ที่นี่ก็คือ Jungle นะคะ ตรง foyer เรามี wallpaper ป่าไปแล้ว ตรง dining เรามีใบไม้ร่วงไปแล้ว ในห้องนอนเราจะไม่มีต้นไม้ได้ไงคะคุณ เราใส่ต้น olive เข้าไปนะคะ จริงๆเป็นต้นไม้ปลอมนะคุณเพื่อง่ายต่อ maintenance นะคะ เพราะว่า owner ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ จะอยู่เมืองไทยแค่ 2-3 เดือนต่อปี ดังนั้นการที่เราใช้ต้นไม้ปลอมอ่ะมันก็จะช่วยเรื่องการดูแลอย่างมากนะคะ แต่ก็ยังสร้างบรรยากาศได้ดีมากเลยนะ คือจริงๆ ถ้าไม่บอกก็คือไม่รู้นะคะ พอต้นไม้มันทรงสูงอะค่ะ ตัวกระถางอะที่จือเลือกก็เลยจะเป็นกระถางทรงสูงด้วยเหมือนกัน ถ้าใครเรียนการจัดดอกไม้ก็คือขนาดของดอกไม้เท่าไหร่ ตัวแจกันก็ต้องยาวเท่านั้นนะคะ นี่ก็เป็นคอนเซปต์เดียวกันที่จือเอามาใช้กับเทคนิคตรงนี้ค่ะ และสิ่งต่อไปที่จืออยากจะลงรายละเอียดให้กับห้องนี้ก็คือความสูงเตียงที่ทาง owner อยากจะให้ดูเหมือนโรงแรมค่ะ ความสูงของเตียงของโรงแรมมันจะสูงกว่าเตียงบ้านปกติเนาะ ซึ่งเตียงบ้านปกติเขาจะอยู่ที่ประมาณ 45 เซน แต่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 65 เซนค่ะ พอเราทำให้เตียงมันสูงอะค่ะ มันก็ส่งผลให้ห้องอะมันดู luxury มากขึ้นนะคะ เหมือนนอนที่โรงแรมเลย ตัวเตียงจะบุด้วยหนังค่ะ เป็นหนังจริงเนาะ เป็นหนังวัวสีเทาอ่อน ซึ่งสีเทาเนี้ยเราก็พยายามเลือกให้เข้ากับไม้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ตัว headboard อะค่ะทำความสะอาดง่ายเนาะ อย่างที่ทาง owner เขาเกรงว่าเวลาเขาแบบใช้ cosmetic อะไรแล้วเดี๋ยวมันจะเลอะเตียงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวหนังแทนนะคะ เพราะว่ามันสามารถทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ แล้วที่เราอยากจะเลือกดีไซน์เตียงเป็นแบบโค้งก็คือทุกอย่างในห้องมันเหลี่ยมไปหมดแล้วค่ะคุณ เราก็อยากจะลบมุมลบคม ของเตียงให้มันดูอบอุ้มแล้วก็ดูอบอุ่นนะคะ สีที่เราเลือกอะค่ะ เรา mapping ตั้งแต่เราเลือก material กันแล้วแหละว่าตัว wallpaper อะจะต้องไม่เด่นไปกว่าตัวเตียงเนาะเราอะอยากจะให้เตียงอะมันเด่น ดังนั้นการเลือกสีอะค่อนข้าง sensitive เลย เพราะว่าเราไม่ได้อยากได้สีขาว ไม่ได้อยากได้สีครีม แต่เราอยากได้สีเทา แต่ว่าเทาอะไรที่มันไม่เข้มเกินไปยังดูอบอุ่น แล้วก็ดูสะอาดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้จือพาทุกคนทัวร์ทุกซอกทุกมุมของบ้านคุณทิมเลยค่ะ ก็ดีใจที่ได้กลับมาเห็นลูกรักนะคะ ที่เราปลุกปั้นมาตั้งแต่ลูกค้าย้ายเข้าอะค่ะ ก็ไม่ได้เข้ามารบกวนเลย แต่ว่าทุกคน request มานะคะ ว่าอยากจะให้พวกเราอะพามาดูโปรเจกต์ที่เราสร้างเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบรบกวนให้ท่านแบบเปิดบ้านให้เราเข้ามาชมกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ที่เราพามาดูผลงานที่เราสร้างจาก Double V Space นะคะ สามารถให้กำลังใจหรือว่าบอกเราใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ วันนี้จะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะพาทุกคนไปเยี่ยมโปรเจกต์ไหนหรือบ้านหลังไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย